ช่วงนี้นะคะก็จะพาไปชมอ่าวเล็กๆนะคะที่ยาวเพียง สองร้อยห้าสิบ เมตรค่ะที่คว้าแชมป์ชายหาดที่ถ่ายรูปสวยที่สุดในโลกกับฉากในฝันที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะอยากมาเยือนสักครั้งในชีวิตรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
อ่าวมายาจังหวัดกระบี่ที่มีความยาวอ่าวทอดไกลเพียง สองร้อยห้าสิบ เมตร นับว่าเป็นอ่าวที่มีความยาวน้อยเป็นอันดับต้นๆของประเทศ แต่อ่าวเล็กๆแห่งนี้กลับดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกกว่า สอง ล้านคนต่อปี และทำให้ประเทศไทยสร้างชื่อเสียงบนเวทีโลกอีกครั้ง กับการคว้าแชมป์อันดับหนึ่งชายหาดที่ถ่ายรูปสวยที่สุดในโลก จากการวิจัยของ heepsy แพลตฟอร์มวิเคราะห์ข้อมูลอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกทำให้อ่าวมายากลายเป็นสัญลักษณ์ของทะเลไทยที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ด้วยยอดแฮชแท็กในอินสตาแกรมกว่า สองล้านสองแสนครั้ง ฉากในฝันที่ใครหลายคนอยากมาสัมผัสสักครั้งในชีวิต กับหน้าผาหินปูนสูงตระหง่าน น้ำทะเลสีฟ้าใสที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ทัศนียภาพที่งดงามจนแทบหยุดหายใจ ที่เริ่มสะท้อนให้เห็นเป็นภาพจำอย่างชัดเจน จากภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง The Beach ทำให้อ่าวแห่งนี้กลายเป็นหมุดหมายในใจนักเดินทาง กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก รางวัลจาก heepsy ไม่ได้มาเพียงเพราะโชคช่วย แต่เป็นการพิจารณาจากข้อมูลแฮชแท็กที่เกี่ยวกับชายหาด ความยาวของชายหาด และจำนวนผู้เข้าชมต่อปี ก่อนจะวิเคราะห์ออกมาเป็นชายหาดที่มีการถ่ายภาพต่ออัตราส่วนความยาวมากที่สุดในโลก ซึ่งความสำเร็จของอ่าวมายา ไม่ใช่แค่การคว้าอันดับบนโลกออนไลน์ แต่นี่คือหลักฐานว่าธรรมชาติบนพื้นที่ประเทศไทย งดงามจนโลกต้องหันมามอง นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้อ่าวมายาเป็นมากกว่าฉากในฝันของใครหลายคน คือการได้ผ่านบทเรียนสำคัญที่สร้างความตระหนักด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน จากจำนวนนักท่องเที่ยวที่ล้นทะลักในอดีต จนทำให้ธรรมชาติเสื่อมโทรม ถึงขั้นต้องปิดอ่าว เพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบสอง จนมาถึงวันนี้อ่าวมายากลับมาอีกครั้งพร้อมมาตรการใหม่ในการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยว ห้ามเรือเข้าจอดในอ่าวโดยตรง และควบคุมเส้นทางการเดินทางทั้งหมด เพื่อให้ความงามของอ่าวมายาอยู่ต่อไปตราบนานเท่านาน และนี่คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่าธรรมชาติไทยไม่ได้แค่สวยงาม แต่ยังคงทรงคุณค่า หากเราร่วมกันรักษาเพื่อที่จะส่งต่อฉากในฝันเหล่านี้ให้คงอยู่ต่อไป ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดภูเก็ต